กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเหนือกลางอีสานใต้นะครับ วันนี้เรามาแต่งทางนะครับ ช่วงตอนนี้ลูกขาลงนะครับ มาแต่งทางนะครับ การแต่งทางนี้ถ้าแต่งไม่ดีนะครับ ยาแดงกับพลาสเตอร์มันอยู่ใกล้กันนะครับ ก็ควรระวังนะครับ การแต่งทางนะทางเยอะนะครับ ทางเยอะ นี่ครับ เป็นมือใหม่นะครับ พามาหัดนะครับ ตะกี้เฉียดเฉียดไปนะครับ เรามาดูมือใหม่นะครับ เด็กใหม่นะครับ พามาหัดนะครับ นี่นะครับ อุบัติเหตุใกล้ใกล้นะครับ อุบัติเหตุนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียว อยู่ใกล้นะครับ ยาแดงกับพลาสเตอร์นะครับ ถ้าไม่ระวังนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังผู้ชม